สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชา10ลัคนานะครับ เมื่องวดที่แล้วผมให้เลขเด่นบนเป็นเลข4แล้วก็เลขรองเป็นเลข6ส่วนเลขเด่นล่างเป็นเลข1แล้วก็เลขรองเป็นเลข3ผลปรากฏว่าเข้าเป้าบนล่างอย่างละตัวนะครับก็คือเลข4เนี่ยเข้าบนแล้วก็เลข3เนี่ยเข้าล่าง มีราศีไหนถูกกันบ้างจะถูกมากหรือถูกน้อยก็มาคอมเมนต์กันให้ทราบหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่ 1 สิงหาคม 2565 จะตรงกับวันจันทร์ขึ้น 4 ค่ำเดือน 9 ปีขาน ดาวเสาร์เป็นสีในทักษานะครับ สำหรับในงวดนี้จะมี 4 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ แล้วก็อีก 3 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมา เรามาเริ่มกันที่ 3 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมานะครับ ราศีแรกก็คือราศีกรกฎ ในราศีกรกฎนะครับ มีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับ จรเป็น10กับลัคนา ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรเข้าเรือนอริ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงิน จรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้นะครับ ส่งผลดีต่อราศีกรกฎยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนอริ ดังนั้นชาวราศีกรกฎจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับ เพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีกรกฎ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกรกฎนะครับ จะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆหน่อยครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีพิจิก ในราศีพิจิกนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี แล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนอริดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเล็งลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพิจิกยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขาดลาภของชาวราศีพิจิก ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพิจิกนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นดีหุ่นไม่สูงมากครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีมังกรในราศีมังกรนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็น4กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนวินาศดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมังกรยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีมังกรจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมังกร ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมังกรนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นผอมเพรียวครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่จะมีด้วยกัน4ราศีนะครับ ราศีแรกก็คือราศีสิงห์ในราศีสิงห์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็น4กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็น10กับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีสิงห์ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีสิงห์จึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีสิงห์นะครับจะเป็นผู้ชายสูงอายุครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีตุลในราศีตุลนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเล็งลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีตุลไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีตุลจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีตุลนะครับจะเป็นผู้หญิงค่อนข้างอ้วนครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีกุมในราศีกุมนะครับมีดาวพฤหัสกิน3ตำแหน่งนะครับก็คือเป็นดาวโชคประจำปีเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็น10กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกุมไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกุมจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกุมนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นดีหุ่นสูงโปร่งครับ ราศีที่4นะครับก็คือราศีมีนในราศีมีนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็น10กับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมีนไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีมีนจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมีนนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ แล้วก็ในบรรดาราศีทั้งหมดที่มีเกณฑ์ได้รับโชคนะครับราศีกุมจะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดครับ สำหรับอีก5ราศีนะครับก็คือราศีเมษราศีพฤษภราศีมิถุนราศีกันย์แล้วก็ราศีธนูนะครับในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนไปซื้อลอตเตอรี่นะครับนั่นก็คือให้ใส่บาตรพระสงฆ์4รูปด้วยอาหารที่ประกอบด้วยผักสีเขียวนะครับเช่นผักคะน้าบรอกโคลีผักกวางตุ้งถั่วฝักยาวถั่วแขกถั่วลันเตานะครับ และเมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วก็ให้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วยจะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้นนะครับ และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะครับ สำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว หรืออยากหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือ ก็เข้าไปที่เพจของผมได้ ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับ ผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมโคจร วิถีแห่งดาว รู้ชะตา ฝ่าลิขิต พิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ